กินแซ่บ by ป้าเล็กมาเดินตลาดเซฟวัน
ขอบคุณนะคะ
อยากถ่ายก็อยากถ่าย
ค่ะ มาหาของกินอร่อยๆกันนะคะแนะนำ
ขอบคุณค่ะลงช่องไหน
เอฟ ซี เลยค่ะ ใครมาตลาดเซฟวันร้านนี้นะคะ ห้ามพลาดค่ะ
แซวพี่เล่น
หมูปิ้งอร่อยจริงๆค่ะ หมูปิ้งจิ้มแจ่วปลาร้ารสชาติเข้มข้นลงตัวมากๆค่ะ ผักฟรีนะคะ
ห้าสิบค่ะพี่
แม่ค้าก็น่ารักมากๆยิ้มแย้ม
รับกี่ไม้ดีคะ
เอาสามไม้
แจ่มใสค่ะ
ธรรมดาปลาร้าค่ะ
แนะนำนะคะมาแล้วห้ามพลาดนะคะหมูปิ้งแจ่วปลาร้าร้านนี้นะ
ปลาร้าจ้ะ เอาเอาธรรมดาหนึ่งปลาร้าสอง
ธรรมดาหนึ่งปลาร้าสองรวมแก้วได้เนาะ
คะ
เดี๋ยวรวมได้รวมได้จะชิมเฉยๆ
ธรรมดาหนึ่งปลาร้าสอง
ได้
รับกี่ไม้สั่งได้ค่ะพี่
เอาสามครับผม
ของพี่สามสิบบาทค่ะ
ธรรมดาสอง
สามไม้เป็นธรรมดาปลาร้าดีคะ
ธรรมดาสองปลาร้าหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ ธรรมดาสองปลาร้าหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ผักหยิบได้เลยใช่ไหม
ผักหยิบได้ค่ะ
ครับ นี่ครับ
หยิบผักได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หมูย่างด้านนี้ได้นะคะ สิบบาททุกไม้เลยค่ะ สี่ไม้เป็นธรรมดาปลาร้าดีคะ สี่ไม้เป็นแจ่วธรรมดาค่ะ สี่สิบบาทค่ะ ได้แล้วค่ะ หยิบผักได้เลยนะคะ หยิบได้ลูก
ลืมเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ เพิ่มสิบบาทกับพี่ผักด้วยค่ะ
<laughs>
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อยากถ่ายก็อยากถ่าย
ขอบคุณค่ะ ลงช่องไหนคะเนี่ย แซวพี่เล่นก่อนหมูย่างกี่ไม้ดีคะพี่ มีแจ่วธรรมดาแจ่วปลาร้าด้านบนเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ
แม่ค้าพูดเพราะ
สี่ไม้เป็นธรรมดาปลาร้าดีคะ ปลาร้านะคะ
ปกติขายฝั่งนี้ทุกวันใช่ไหม
ถ้าไม่ตกล็อกก็มาทุกวันค่ะพี่
ฝั่งนี้อย่างเดียวฝั่งนู้นไม่ได้ขาย
ภาคนู้นมีค่ะอีกร้านหนึ่ง
เอาเหรอ
ป้ายร้านเหมือนกันทุกอย่างค่ะ แต่คนขายไม่เหมือน <laughs> สี่สิบบาทค่ะ
ฝั่งนี้คนขายสวย
หยิบผักได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าน่ารัก พูดเพราะ หมูย่างจิ้มแจ่วกับ หมูย่างจิ้มแจ่วปลาร้า อร่อยมาก